สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Timothy and J A C Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเล่นหวยขูด Australia หรือที่เขาเรียกกันที่ Australia ว่า scratchies นะครับผมก็วันนี้ผมมีเกม 007 นะครับ 3 ใบ ซึ่งเกมนี้ก็ใบละ 5 บาท แล้วก็รางวัลสูงสุด 100,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 200,000 บาท แล้วผมก็มีเกมCash Celebration นะครับ มี 2 ใบอันนี้ก็ใบละ 5 บาท รางวัลสูงสุด 250,000ครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะเริ่มขูดกันแล้ว ก็วิธีการเล่นของเกมนี้ก็คือผมจะขูด Lucky Symbol ข้างบนก่อน ก็คือสัญลักษณ์ของเรา ถ้าเกิดเราได้สัญลักษณ์นั้นหลังจากขูดตรงนี้ เราก็จะได้รับรางวัลตามที่เขียนไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น
โอเค อันนี้ก็เป็นรูปนาฬิกานะครับ ถ้าผมเปิดเจอรูปนาฬิกาผมก็ได้รับรางวัล หรือไม่มันมีสัญลักษณ์พิเศษก็คือสัญลักษณ์รูป 7 แล้วก็ 007 ถ้าผมได้เลข 7 เนี้ยผมก็จะได้ 20 บาท ถ้าผมได้ 007 ผมก็ได้รับรางวัลทุกอย่างหมดเลยนะครับ
เอามาขูดดูกันดีกว่า
โอเคครับ รูปที่ 2 ก็เป็นรูป จระเข้ รูปที่ 3 เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ ดูออกไหมเจ๊ไม่เป็นไร
นกเก้าอี้
รูปที่ 4 ก็เป็นรูปโบนะครับ ส่วนรูปที่ 5 ของเราเป็นรูปแว่นขยาย มาที่รักลองมาดูกันดีกว่า 8 บาทรูปหมวกไม่ใช่นะครับ คล้ายๆคล้ายๆไทยอยู่ ลูกเต๋า 1,000 ดอลไม่ใช่นะครับ มีปะ
ไม่มี แมวพังจบ25 บาท คือมึงต้องอยู่
โอเคครับ สัญลักษณ์แรกเป็นแมวขาว โอเค โอ้ยโดนกิน
ไม่รอด
โอเคครับ แล้วก็เหลืออีกใบสุดท้าย มีสุภาษิตฝรั่งนะครับ เขาบอกว่า third time is a charm ก็คือครั้งที่ 3 มักจะโชคดี เรามาดูกันดีกว่า
ใคร
ว่าสุภาษิตนี้จริงไหม กฎเดิมนะครับ โอ้ my god กูดนักประดาน้ำ 5 บาท
มาเลย 5 บาท
มาดูต่อลุ้น3วันสุดท้าย
ลุ้นมากเลยเฮ้ย
เฮ้ยสร้อย
50ไม่ใช่ มันคือเกมที่แล้วมาโถ้
โอ ย
ย
ม้า500ไม่มี
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
5 บาท
5 บาท 10 บาท โอเค
เสียงดังมากขึ้นทันที
10 บาทนะครับ
นี่เราได้ตัว อันนี้หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก5 บาท แล้วก็ได้นักประดาน้ำ
นักประดาน้ำ
โอเคครับ
10 บาทค่ะอัน นี้
Third time is a charm เป็นเรื่องจริงนะครับผ
เฮ้ย
มแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาสรุปกันว่าเราได้หรือเสียเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อไปด้วยเงิน 65 ดอลลาร์บวกกลับมา 52 เหรียญ เท่ากับว่าผมขาดทุน 13 เหรียญครับ เรามาดูใบที่ถูกกันดีกว่า ใบแรกนะครับ Cash Celebration ของเราถูก15 ดอลลาร์นะครับ ใบต่อไป ใบนี้ครับ Crossword ถูก 7 ดอล ใบต่อไป 007 ถูก 10 ดอล ใบต่อไปถูก 20 ดอลลาร์นะครับเย้ โอเคครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง Scratchy นะครับ ก็คือไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นอยู่แล้วครับไอ้วันนี้เล่นยังไงก็ขาดทุน นอกจากแบบจะซื้อครั้งเดียวแล้วถูกแล้วหยุดไปเลยครับ ไม่มีทางที่จะแบบหาเงินหาทางหาการรวยจากไอ้เรื่องอะไรพวกนี้ได้แล้วครับ แต่ก็ถ้าเกิดเล่นเอาสนุกสนุกก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะเราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยหรืออะไรนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็จะนิยมซื้อเป็นของขวัญให้นะครับ เป็นวันเกิดแม่วันเกิดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้แม่เขาขูดเอาเอง ถ้าเกิดเขาโชคดีเขาก็ได้ไป วันนี้ก็ขอลาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ ที่เสียเวลาดูคลิปของผม
ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย